เนลสันโรลีลาลาแมนเดลา เกิดวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ที่ดินแดนปกครองตนเองทรานสกาย ประเทศแอฟริกาใต้ ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ ในช่วงปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเป็นประธานาธิบดีคนแรกที่ได้รับเลือกตั้งตามกระบวนการทางประชาธิปไตยอย่างถูกต้อง ก่อนหน้าการดำรงตำแหน่งนี้ เขาเป็นที่รู้จักทั้งในและนอกประเทศ ในฐานะที่เคยเป็นนักเคลื่อนไหวตัวโยงเพื่อต่อต้านการถือผิวในประเทศแอฟริกาใต้ จากที่แรกเริ่มเป็นผู้เคลื่อนไหวในทางสันติ ได้กลายมาเป็นผู้นำกลุ่มกองกำลังติดอาวุธของพรรคสมัชชาแห่งชาติแอฟริกา และได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่อต้านใต้ดินโดยใช้อาวุธ เช่นการก่อวินาศกรรม ในช่วงเวลาดังกล่าว ผู้นำต่างชาติที่นิยมการถือผิวในประเทศแอฟริกาใต้ เช่น มาร์กาเร็ต แทตเชอร์ และโรนัลด์ เรแกน ได้ประณามกิจกรรมเหล่านี้ว่าเป็นการก่อการร้าย เขาถูกจำคุกเป็นเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นการถูกคุมขังในห้องขังเล็กๆบนเกาะร็อบเบิม การถูกคุมขังนี้ได้กลายมาเป็นกรณีตัวอย่างของความอยุติธรรมของนโยบายการถือผิวที่ถูกกล่าวถึงไปทั่ว เมื่อเขาได้รับการปล่อยตัวในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ นโยบายประสานไมตรีที่เนลสันได้นำมาใช้ ทำให้แอฟริกาใต้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งประชาธิปไตย เป็นที่ยกย่องอย่างสูงภายในประเทศแอฟริกาใต้ ในฐานะรัฐบุรุษอาวุโส ชาวแอฟริกันขนานนามสมาชิกชายอาวุโสของตระกูลแมนเดลาอย่างให้เกียรติว่ามาดิบา แต่มักเจาะจงหมายถึงเนลสันแมนเดลาเท่านั้น เนลสันแมนเดลาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่บ้านของเขาในโจฮันเนสเบิร์ก หลังจากเจ็บป่วยมาเป็นเวลานาน เขาได้รับรางวัลต่างๆ มากกว่า สองร้อยห้าสิบ รางวัล ตลอดช่วงเวลาสี่ทศวรรษ รางวัลที่สำคัญที่สุด คือรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เนลสัน แมนเดลา เป็นผู้สืบทายาทสายหนึ่งของราชวงศ์เทมบู ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่ปกครองแคว้นทรานสกาย ในจังหวัดอีสเทิร์นเคปของประเทศแอฟริกาใต้ เขาเกิดที่อึมเวโซ ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่ในเมืองอุมตาตา เมืองหลวงของทรานสกาย ปู่ทวดของเขาคือ งูเบงคุกา เสียชีวิตปี พศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นผู้ครองแคว้นในตำแหน่ง อิงโคซีเอ็งคูลู หรือกษัตริย์ของชาวเทมบู โอรสองค์หนึ่งของกษัตริย์มีชื่อว่าแมนเดลา เป็นปู่ของเนลสัน และเป็นที่มาของนามสกุลของเขา อย่างไรก็ดี เนื่องจากเขาเป็นบุตรของอิงโคซีเพียงคนเดียวที่เกิดจากภรรยาต่างตระกูล อิคิซิบา หรือบ้างเรียกว่าราชวงศ์ฝั่งซ้าย ดังนั้นผู้สืบตระกูลในสายนี้จึงไม่มีสิทธิ์สืบทอดราชบัลลังก์ของเทมบู บิดาของแมนเดลาคือกัตลาเฮนรี่ อึมพากันยิสวา มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าหมู่บ้านอึมเวโซ แต่ในช่วงที่ประเทศตกเป็นอาณานิคม เขาถูกยึดตำแหน่งไป และขับไล่ให้ไปอยู่ที่คูนู อย่างไรก็ดี มาพากันยิสวา ยังเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาส่วนพระองค์ของอิงโคซีอยู่ มีส่วนสำคัญในการช่วยเหลือจองกินตาบา ดาลินเยโบ ให้ขึ้นสู่ราชบัลลังก์ของเทมบู ดาลินเยโบผู้นี้ต่อมาได้ให้การช่วยเหลือตอบแทนโดยการรับตัวแมนเดลาเอาไว้ในอุปถัมภ์หลังจากที่มาพากันยิสวาเสียชีวิต บิดาของแมนเดลามีภรรยาสี่คน และมีบุตรทั้งสิ้น สิบสาม คน เป็นชายสี่คน หญิง เก้า คน แมนเดลาเป็นบุตรที่เกิดจากโนซิคินีแฟนนี่ ภรรยาคนที่สาม ตามลำดับอันซับซ้อนของทางราชวงศ์ แฟนนี่เป็นบุตรสาวของนเคดามา ตากตระกูล อึมเพมวูโทซา ซึ่งเป็นราชวงศ์ฝั่งขวา เป็นที่ที่แมนเดลาเจริญเติบโตขึ้น ชื่อจริงของแมนเดลาคือโรลิลาลา มีความหมายว่าดึงกิ่งก้านของต้นไม้ หรือเรียกอย่างเป็นกันเองว่าเจ้าตัวยุ่ง โรลิลาลาแมนเดลาเป็นสมาชิกราชวงศ์คนแรกที่ได้ไปโรงเรียน ครูของเขาคือนางสาว อึมดิงกานี เป็นผู้ตั้งชื่อภาษาอังกฤษให้เขาว่า เนลสัน เมื่อแมนเดลาอายุได้ สิบสอง ปี พ่อของเขาเสียชีวิตด้วยแต่โรควัณโรค และทางราชสำนักของจงกินตาบา ได้รับเขาไว้ในอุปถัมภ์ แมนเดลาได้เข้าโรงเรียนศาสนาของนิกายเวสเลเยียน ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพระราชวัง ตามประเพณีของชาวเทมบู เขาต้องผ่านพิธีศักดิ์สิทธิ์เมื่ออายุ สิบหก ปี จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อใน Clarkebury Boarding Institute และสำเร็จอนุปริญญาในเวลาเพียง สอง ปี ขณะที่หลักสูตรปกติต้องใช้เวลา สาม ปี แมนเดลาเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษาส่วนพระองค์แทนตำแหน่งของบิดา พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ แมนเดลาย้ายไปเมืองเฮลทาวน์และเข้าเรียนวิทยาลัยเวสเลเยนที่ฟอร์ตบูฟอร์ด อันเป็นที่ที่ราชวงศ์เทมบูส่วนใหญ่พำนักอยู่ เมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี เขาเริ่มสนใจการชกมวยและการวิ่งแข่งในโรงเรียน จากนั้นแมนเดลาจบการศึกษาปริญญาตรีด้านศิลปศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยคลาร์กแฮร์ ที่นี้เขาได้พบกับโอลิเวอร์แทมโบ แทมโบกับแมนเดลาได้เป็นเพื่อนร่วมงานและเพื่อนสนิทกันไปตลอดชีวิต แมนเดลายังได้เป็นเพื่อนสนิทกับญาติคนหนึ่งชื่อ ไคเซอร์ เคดีมาตันซีมา ซึ่งเป็นทายาทของราชวงศ์แทมบูฝั่งขวา และอยู่ในฐานะผู้สืบทายาทแคว้นทรานสกาย ด้วยตำแหน่งนี้ทำให้เขาไปเกี่ยวข้องกับนโยบาย บันทุสตาน การที่เขาให้การสนับสนุนนโยบายนี้ทำให้เขาและแมนเดลามีความคิดเห็นทางการเมืองขัดแย้งกัน เมื่อแมนเดลาจบการศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง เขาได้เข้าร่วมในสภาผู้แทนนักศึกษา หรือ Students Representative Council เดินขบวนต่อต้านนโยบายของมหาวิทยาลัย จนถูกไล่ออก และไม่ให้กลับมาอีกตามการเข้าไปยอมรับนโยบายของมหาวิทยาลัย แมนเดลาจึงหันไปศึกษาปริญญาตรีด้านกฎหมายหลักสูตรทางไกล กับมหาวิทยาลัยลอนดอน
หลังจากออกจากฟอร์ตแฮร์ไม่นาน กษัตริย์จองกินตาบา ก็ประกาศจัดการแต่งงานให้กับแมนเดลาและจัสติส ซึ่งเป็นราชโอรสและรัชทายาทผู้สืบทอดบัลลังก์ เด็กหนุ่มทั้งสองไม่พอใจกับเรื่องนี้มาก จึงหนีออกไปยังเมืองโจฮันเนสเบิร์ก เมื่อไปถึงที่นั่น แมนเดลาได้เริ่มทำงานเป็นยามเฝ้าเหมือง แต่ต่อมาไม่นานก็ถูกเลิกจ้าง เพราะนายจ้างทราบมาว่า เขาเป็นสมาชิกราชวงศ์ที่หนีมา หลังจากนั้นแมนเดลาได้เข้าทำงานเป็นเสมียนตรวจเอกสารในสำนักงานทนายความแห่งหนึ่งในโจฮันเนสเบิร์ก ที่มีชื่อว่า วิทคิน ซิเดลสกี้ แอนด์เอเดลแมน โดยอาศัยเส้นสายของเพื่อนและพี่เลี้ยง คือ วอเตอร์ซิซูลู ขณะกำลังทำงานที่นี่ แมนเดลาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยแห่งแอฟริกาใต้ โดยการเรียนทางไกล จากนั้นเขาศึกษาต่อทางกฎหมายที่มหาวิทยาลัยวิทวอเตอร์สลัน ซึ่งเป็นที่ที่เขาได้พบกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากมาย ที่ต่อมาได้ร่วมขบวนการต่อต้านการเหยียดผิว เช่น โจสโลโว แฮร์รี่ชวาส และรูธเฟิร์ส ระหว่างเวลานี้ แมนเดลาอาศัยอยู่ที่เมืองอเล็กซานดรา ทางตอนเหนือของโจฮันเนสเบิร์ก